เนื้อหาในคลิปชุดนี้เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวในการฝึกกรรมฐานในรูปแบบมโนมยิทธิ ผสมเข้ากับ Spiritual Science ที่มีการออกแบบและการทดลองที่น่าสนใจ และที่สำคัญมี Case Study ให้เห็นเป็นตัวอย่างที่มีความหลากหลาย ทั้งหมดนี้เป็นเพียง Research Methodology รูปแบบหนึ่งที่ไม่สามารถการันตีความถูกต้องได้ และเป็นเพียงการบอกเล่าประสบการณ์ และเป็นการจัดเรียงข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนามธรรมที่มีอยู่ในตัวเอง ดังนั้นรูปแบบการศึกษาทดลอง ข้อมูลและประสบการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต หากมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น ตามแนวทางการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ในช่วง 4-5 ปีมานี้เราจะได้ยินคำว่า QuantumMeditation บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับออมเนี่ยคำว่า QuantumMeditation เนี่ยมันมาพร้อมกับการทำความเข้าใจ แล้วก็ทำความรู้จักกับดร.โจ ดิสเพนซาค่ะ แต่ก่อนที่จะมาสนใจงานของดร.โจ ดิสเพนซาออมฝึกกรรมฐานในแบบมโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเกือบๆ 20 ปีค่ะ แล้วออมก็รักหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาก แต่ด้วยความที่เรียนวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ม.4 จนจบปริญญาเอกเนี่ยมันก็เลย มีความสงสัยส่วนตัวเยอะมาก ก็เลยมาเป็นที่มาของซีรีส์ QuantumMeditation วิธีฝึกจิตที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทั้ง 5 ตอนนี้ค่ะ สำหรับในตอนแรกนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจความคิดกันค่ะ ใครที่เคยฝึกกรรมฐานมาบ้าง ฝึกสมาธิมาบ้างเนี่ย เราจะรู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วความคิดไม่ใช่ของที่จะควบคุมได้ง่ายๆเลย ตอนเป็นเด็กค่ะ ก็น่าจะอายุสักประมาณ 17-18 เอ๊ะ แต่ 17-18 นี่ก็น่าจะม.ปลายแล้ว ไม่น่าเด็กเท่าไหร่แล้วนะคะ คือตอนฝึกมโนมยิทธิเนี่ยเขาก็สอนให้ ตั้งใจคิด นึกถึงเรื่องบางเรื่องที่มันทำให้เราสบายใจ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามโนมยิทธิเนี่ย สุดท้ายปลายทางแล้วฝึกไปแล้วได้อะไรด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ฝึกไปนะคะ แล้วก็มารู้ที่หลังค่ะว่าจริงๆแล้วมโนมยิทธิเนี่ยมันก็คือกรรมฐาน 3 in 1 ค่ะ ก็คือพุทธานุสติกรรมฐาน อานาปานสติ แล้วก็กสิณค่ะ ซึ่งกรรมฐาน 3 กองนี้เนี่ยเป็นกรรมฐานที่อยู่ในกรรมฐาน 40 ความคิดยังมีสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง สิ่งที่เป็นพื้นฐานของความคิดอยู่อีกทั้ง2ชั้น ซึ่งก็คือความรู้สึกและความทรงจำค่ะ ทั้งความคิด ทั้งความทรงจำและความรู้สึกเขาทำงานร่วมกันตลอดเวลาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วความคิดก็คือสังขารขันธ์ ความรู้สึกก็คือเวทนาขันธ์และความทรงจำก็คือสัญญาขันธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้เนี่ยไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกนะคะ ตอนที่ไปฝึกมโนมยิทธิแรกๆเนี่ยเขาให้ทำอะไรก็ทำค่ะ โดยที่ไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสัก 10 ปีได้ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็สมาธิดีพอสมควร แล้วก็เรียนเก่งพอสมควร ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่ไปครั้งแรกเนี่ยคือก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัย แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสัก 10 ปี น่าจะจบปริญญาโทแล้วก็กลับไปที่วัดอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลว่าฝึกมโนมยิทธิมาตั้งนาน เราฝึกกรรมฐานมาตั้งนาน แต่ว่าเราก็ยังเป็นคนที่ขี้โมโหเก่งอยู่ดี เจออะไรนิดอะไรหน่อยก็ของขึ้นง่ายอยู่ดี ก็เลยกลับไปที่วัด แล้วก็กลับไปถามพระ ซึ่งพระที่เจอเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้สนิทกัน ไม่ได้รู้จักกัน หมายความว่าเราไม่ได้คุยกันต่อเนื่องนะคะ ก็คือไปเจอใครก็ถามอะ ด้วยความที่รู้สึกว่าก็อยากจะน่ารักขึ้น อยากจะอารมณ์ดีขึ้น อยากจะใจเบาสบายมากขึ้น ไปเจอท่าน ท่านก็ ตอบว่าถามท่านนะคะว่าทำไมฝึกมโนมยิทธิตั้ง10กว่าปีแล้วทำไมรู้สึกว่าเราก็ยัง ไม่ได้ใจเย็นลงเลยนะคะแล้วเราต้องฝึกยังไงต่อ คำตอบที่ได้รู้สึกแบบ <laughs> เหมือนโดนต่อย <laughs> ท่านตอบว่าก็ดีแล้วที่ฝึกสมาธิได้ดีมีความตั้งมั่นได้ดีแต่ สิ่งที่ควรเพิ่มเติมคือปัญญาสมาธินำปัญญามันก็เป็นอย่างนี้แหละโยม <laughs> เหมือนโดนต่อยไหม ทีนี้พอฝึกไปสักพักแล้วเนี่ยค่ะมันก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาให้เราทำอะไรเราก็เหมือนม้าลำปางเนาะให้ทำก็ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้หาความรู้เพิ่มเติมใช่เราทำจนสมาธิเราค่อนข้างนิ่งเรามีโฟกัสได้ดีแต่ว่าช่วงที่มันหลุดจากสมาธิค่ะเราก็กลับไปเป็นมนุษย์ ผู้เกรี้ยวกราดคนเดิมเหมือนเดิมก็เลยอ่ะโอเคทีนี้ ก็เลยกลับมาอ่านหนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกเล่มที่ท่านมีนะคะอ่านแล้วอ่านซ้ำเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็อ่านไปเรื่อยๆค่ะทีนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับ ตอนเรียนปริญญาเอกเราต้องอ่าน paper แล้วก็มาทำความเข้าใจแล้วก็มาออกแบบการทดลองของเราเองเพราะว่าเรียนสายวิทย์ต้องทำแลบด้วยนะคะอ่าน paper เสร็จทำความเข้าใจมาออกแบบการทดลองของตัวเองทำแลบทำแลบทำแลบ fail ก็กลับไปอ่านใหม่คือมันซ้ำ step อยู่แบบนี้ค่ะอ่านทำความเข้าใจแล้วก็มาทำ lab fail ก็กลับไปทำใหม่ย้อนอยู่อย่างนี้ค่ะจนกว่าเราจะได้ result ที่ต้องการซึ่งกระบวนการนี้ค่ะมันคือการฝึกซ้ำฝึกทำซ้ำจะว่าไปการอ่านหนังสือนะคะมันก็เลยเหมือนกับสุตตมยปัญญา การทำความเข้าใจมันก็จะเหมือนกับจินตมยปัญญานะคะส่วนการไปทำแลบเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันต้องเหมือนภาวนามยปัญญาคือไปลงมือทำเอง อันนี้ถ้าฟังอันนี้อาจจะโอ้โหภาษาบาลีมาเต็มเลยเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้คำเหมือนกับเวลาที่เรานั่งดูคนอื่นขับรถคนที่เขาขับเป็นเขาขับเก่งเนี่ยเขาก็จะขับคล่องดูเหมือนมันง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราไม่เคยขับเนี่ยเรานั่งมองเขาขับมันก็ดูง่ายเนอะใช่ไหมคะเราก็ไปนั่งดูจับ พวงมาลัยจับเกียร์เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกใช่ไหมคะเราก็ดูเราอ๋อเข้าใจแล้ววิธีการขับรถมันคือแบบเนี้ยแต่ถ้าเราไม่เคยขับมาก่อนเนี่ยเราไม่สามารถขับได้นะคะเราเพียงแต่รู้เราเพียงแต่เข้าใจแต่เรายังไม่สามารถทำได้การฝึกสมาธิการทำความเข้าใจตัวเองในเรื่องของการเข้าไปอยู่ในตัวเองจริงๆแบบลึกๆเนี่ยโอเค แค่ฟังแค่เข้าใจมันก็จะระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าฝึกได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นปัญญาในอีกแบบหนึ่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้รับการบอกสอนจากใครมาเนี่ยบางทีเราก็ต้องมาสะท้อนตัวเราเองด้วยว่าเอ๊ะเราอยู่สภาวะไหนนะเราแค่จำได้หรือเราเข้าใจได้หรือเราทำได้แล้วนะคะทีนี้เวลาที่เราจะควบคุมความคิดอะค่ะความคิดมันจะอยู่ในส่วนยอดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะยังมีความรู้สึกนะคะแล้วก็ความทรงจำอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งการจะควบคุมความคิดให้ได้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอย่างที่บอกไปนะคะแล้วเราจะสามารถเห็นได้ว่าความคิดความรู้สึกและความทรงจำเป็นนามธรรมค่ะ ออมเปรียบเทียบให้เหมือนกับต้นไม้ เพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน มันไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับลงไปแล้วมองเห็นรากของตัวเองที่อยู่ข้างล่างได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งในศาสตร์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ในศาสตร์ของดร.โจดิสเพนซาเนี่ยเขาโฟกัสที่การควบคุมความคิดค่ะ ก็คือตั้งใจคิดในเรื่องที่เมื่อเราคิดแล้วเนี่ยใจเราจะสบายนะคะ ถ้าเราไม่ตั้งใจคิดปล่อยความคิดเขาฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนกับคนที่เป็น homeless ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีที่อยู่ที่กินเป็นของตัวเองก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆนะคะ ความคิดก็จะฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ ความรู้สึกของเราก็จะค่อนข้างจะตกระกำลำบากไปพร้อมๆกับความคิดเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราสามารถควบคุมความคิดของเราได้ ความรู้สึกและความทรงจำของเราเนี่ยก็จะถูกจำกัดการใช้งานขึ้นมาด้วยนะคะ จะเห็นว่านะคะความคิดเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลาง ข้างบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของรูปธรรมก็คือพฤติกรรมนะคะ วิถีชีวิตเราคนรอบข้างเราสิ่งแวดล้อมเรา ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้นะคะ ส่วนข้างล่างค่ะที่เป็นในเรื่องของความรู้สึกและความทรงจำเนี่ยก็จะถูกจำกัดไปด้วย ถ้าหากว่าเราสามารถควบคุมความคิดได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเมื่อมันไม่ได้สามารถควบคุมกันได้ง่ายในเรื่องของความคิดเนี่ยเราจะสามารถควบคุมเขาได้ยังไง ลองไปดู หลักการนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำและของดร.โจกัน ในส่วนของดร.โจดิสเพนซาค่ะ การควบคุมความคิดของดร.โจเนี่ย ดร.โจจะใช้สมาธิที่จะโฟกัสไปที่จักระทั้ง 7 ของมนุษย์เรานะคะ ใครที่เคยได้นั่งสมาธิแบบดร.โจเนี่ยก็ ออมค่อนข้างจะมั่นใจว่าหลายท่านอาจจะชอบ เพราะว่าวิธีการโฟกัสของดร.โจเนี่ยก็คือค่อยๆไล่โฟกัสไปทีละจุดนะคะของจักระ ซึ่งเป็นการให้ความรักให้ความเข้าใจตัวเอง พลังงานภายในของตัวเองนะคะ และในท้ายที่สุดเนี่ยดร.โจบอกว่าเราต้องเป็นอิสระจากตัวตนของเราเองในอดีต เราถึงจะสร้างชีวิตใหม่ของเราได้ นั่นหมายความว่าการควบคุมความคิดนะคะ เมื่อควบคุมได้แล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจลงลึกไปจนถึงความทรงจำนะคะ ที่เราเก็บมันเอาไว้ข้างใน น่าจะเป็นความทรงจำในอดีตที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะจำมันนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถเห็นได้ว่าเราคิดอะไรอยู่ มันเกิดจากความทรงจำประเภทไหน และเราเข้าใจจนลงลึกและเป็นอิสระจากความทรงจำนี้ได้ เราก็จะสามารถสร้างชีวิตใหม่ของเราได้ นั่นมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยสามารถรีเซ็ตกระบวนการความคิดนามธรรม ความทรงจำและความรู้สึกของเราเนี่ยได้ใหม่ทั้งหมดก็คือ set zero มันนะคะ แล้วก็ สร้างใหม่นะคะ พอสร้างใหม่แล้วเนี่ยชีวิตเราทั้งชีวิตกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับการได้เริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นเอง ของดร.โจเนี่ยในกระบวนการของดร.โจค่ะที่ออมสังเกตเห็นนะคะ ก็คือดร.โจเนี่ยจะเหมือนกับเป็น love meditation นะคะ แล้วก็เป็น forgiveness meditation ก็คือการให้ความรัก ให้ความเข้าใจ ให้การอภัยทั้งในตัวเองและในคนอื่น ก็คือเมื่อเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้แล้วเนี่ย เราตั้งใจดูความคิดเรา เราจะเห็นเลยค่ะว่าเรามักจะอยู่กับความรู้สึกไหนเป็นปกตินะคะ แล้วก็เราเก็บความทรงจำชนิดไหนเอาไว้ใน memory ของเรา เมื่อเราเห็นแล้ว เราเข้าใจแล้ว แล้วเราสามารถ neutral มันได้ ทำความเข้าใจมันใหม่ ความทรงจำพวกนี้ค่ะ เขาก็จะ ไม่ โผล่ขึ้นมาทำงานโดยที่เราไม่อนุญาตนะคะ พอเราตั้งใจควบคุม ตั้งใจคิด ตั้งใจ neutral แล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตรงนี้มันจะเป็น zero แล้วเราก็สร้างมันได้ใหม่ ทั้งหมดเลยนะคะ เราก็เลยได้มีชีวิตใหม่ในแบบที่เราสามารถออกแบบได้เอง และเป็นอิสระจากตัวตนเดิมในอดีต คำว่าเป็นอิสระจากตัวตนเดิมในอดีตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผลักไสนะคะ เข้าใจให้อภัยยอมรับและเริ่มต้นใหม่ ส่วนสมาธิในแบบของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ท่านให้โฟกัสความคิดด้วยเช่นกัน ก็อย่างที่บอกว่ามโนมยิทธิคือกรรมฐาน3กองนะคะ ก็คือกสิณ พุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็อานาปานสติ ก็คือในการนั่งสมาธิเนี่ยเราก็จะมีการนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก ก็คล้ายๆกับว่าเรากำลังนั่งจินตนาการว่าเรากำลังอยู่ต่อหน้าท่าน เรากำลังนั่งคุยกับท่าน หรือว่าเรากำลังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นบ้านของท่าน หรืออะไรก็ตามที่แล้วแต่ว่าคุณครู ที่กำลังฝึกกรรมฐานให้เราเนี่ยจะ ชวนเราจินตนาการไปในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งการจินตนาการในรูปแบบนี้เนี่ยเช่นเดียวกันเลยค่ะ เขาทำให้ใจเราเนี่ยไม่ฟุ้งซ่าน เหมือนกับการที่เรามีบ้านอยู่ เราไปอยู่ในบ้านของพระพุทธเจ้า หรือเราอยู่ในที่ที่เราจำกัดขอบเขตให้ใจของเราอะค่ะทำงานอยู่ในพื้นที่เฉพาะ ไม่ได้ออกไปคิดเรื่องอดีตทีนึง คิดโกรธคนนั้นทีนึง คิดแค้นคนนั้นทีนึง เพราะฉะนั้นใจมันก็เลยเริ่มสบายขึ้น พอใจเริ่มสบายค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นความรู้สึก ที่มันฝังอยู่ในตัวเรา เราเก็บความรู้สึกประเภทไหน เราเป็นคนที่ชอบจะรู้สึกอะไรนะคะ หรือว่าความทรงจำอะไรที่เราเก็บเอาไว้เนี่ย เราจะค่อยๆเริ่มเห็นเขาชัดขึ้น ทีนี้กระบวนการมันเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเราสามารถเข้าใจความคิดเราแล้ว ความรู้สึกและความทรงจำจะถูกทำความเข้าใจไปในเวลาเดียวกันนะคะ อันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นโลกของนามธรรม ซึ่งเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเขาหรอก แต่ว่าถ้าเราตั้งใจที่จะศึกษาเขาจริงๆ ตั้งใจที่จะดูเขาจริงๆเนี่ยเรานิ่งมากพอเราก็จะเห็นเขาอย่างชัดเจนค่ะ ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ เราน่าจะเข้าใจกันได้ง่ายๆก็คือในร่างกายของมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยค่ะ เราก็จะมีหัวใจใช่ไหมคะที่คอย เหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ทำให้ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ทุกวันทุกวัน วันไหนหัวใจหยุดเต้น วันนั้นเราก็จะหมดชีวิตไปนะคะ ในส่วนของนามธรรมก็เช่นกันค่ะ มันจะมีพี่ใหญ่อยู่คนหนึ่งที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ซึ่งพี่ใหญ่คนนี้เนี่ย จะเป็นพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่เลยก็คือเป็นพี่ใหญ่ของทั้งหมดร่างกายของเราเลยทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในส่วนไหนนะคะ ทั้งในส่วนร่างกายในส่วนของนามธรรมความคิดความจำความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยพี่ใหญ่ตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนส่งกระแสข้อมูล ไปให้กับร่างกายเราทุกๆส่วนเลย แต่ว่าเราจะเห็นเขาไหมนั่นอ่ะอันนั้นมันเป็นความสามารถของเราละนะคะ ถ้าเราฝึกสติมาดีๆ เราฝึกทำความเข้าใจตัวเองในความละเอียดที่มันละเอียดมากๆเนี่ยเราจะสามารถเห็นพี่คนนี้ได้คือพี่วิญญาณขันธ์นะคะ ถ้าเรายังไม่ละเอียดพอเนี่ยเขาก็จะผ่านหน้าเราไปผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาโดยที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นเขาได้เลยมันเหมือนกับลมพัดอะ <laughs> เราก็รู้สึกได้แต่เราไม่เห็นลมใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราฝึกจนละเอียดดีแล้วเข้าใจแบบละเอียดมากๆขึ้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นกระบวนการทำงานของทั้ง5ขันธ์ของเราอันนี้ค่ะ อย่างชัดเจนเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อมจะสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วค่ะถ้าใครที่สามารถควบคุมความคิดตัวเองได้โอ้โห ยินดีด้วยยินดีด้วยมากๆนะคะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมกันได้ง่ายๆแต่ว่าถ้าหากว่าเราควบคุมเขาได้ง่ายๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยจะดีไซน์ตัวเองไปทางไหนก็ได้เลยง่ายๆนะคะแต่สำหรับท่านที่ไม่สามารถควบคุมได้ง่ายๆนี่ค่ะกระบวนการทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะทำให้เห็นเลยว่ามันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะอยู่ๆไปควบคุมเขาโดยที่ไม่เข้าใจเขาได้นะคะแต่พอเข้าใจแล้วค่ะกระบวนการขั้นถัดไปคือเราจะรู้จักเขาให้มากขึ้นเมื่อรู้จักเขาให้มากขึ้นแล้วเนี่ยในศาสตร์ของพุทธศาสตร์นะคะพระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้แล้วว่าเราจะควบคุมความคิดให้เขาอยู่กับร่องกับรอยอยู่กับที่กับทางเพื่อให้เราเนี่ยจิตเราเนี่ยมีกำลังมากขึ้นเนี่ยทำได้ยังไงเมื่อเปรียบเทียบกับกระบวนการการศึกษาของดร.โจ ดิสเพนซาเนี่ยออมมองเห็นว่ามันสามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะคะถ้าเป็นคนขี้เบื่อเหมือนออมนะ ก็ถ้าเบื่อแบบนี้ก็สวิชมาใช้แบบนี้ได้ แล้วก็ถ้าเบื่อแบบดร.โจก็สลับกลับมาใช้แบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือของพระพุทธเจ้าได้นะคะมันก็จะเหมือนกับเป็นเกมสมาธิให้เรามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นให้สนุกมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วค่ะทั้งสองกระบวนการเนี่ยเขาพาเราไปที่เดียวกันก็คือความสุขสงบความรักแบบไร้เงื่อนไขไม่ใช่ความรักแต่ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าความรักที่มันต้องครอบครองหรือยึดติดนะคะแต่มันเป็นความรักในแบบ unbounded unbounded ก็คือไม่ยึดติดทุกสิ่งแต่ว่ามีภูมิปัญญาที่เราจะสามารถเข้าใจทุกสรรพสิ่งในโลกแล้วก็สามารถดีไซน์ชีวิตเป็นอะไรก็ได้นะคะในตอนหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเรื่องกรรมฐาน 40 ซึ่งเป็นกระบวนการการฝึกจิตของพุทธศาสตร์และกระบวนการ forgiveness meditation ก็คือกระบวนการให้อภัยแบบที่ดร.โจ ดิสเพนซาแนะนำให้พวกเราทำและจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบและควบคุมได้ง่ายมากขึ้นเจอกันต่อตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ